ราะเราไม่มีใจเขาไม่ใจมันเลยไม่ไม่จูนกันอะไรนะ
อืม
โอเคต่อไปดูก็เลขหกนะ เลขหกเขาออกมาเยอะเลยนะอันนี้ก็หกอันนี้ก็หกหกดำหกดำเนี่ยไหมความความรักของเราเป็นความรักโพธิสัตว์ความรักที่เสียสละมีแต่ให้อย่างเดียวใช่ไหมอ่า เราต้องยอมรับว่าให้ก่อนถึงจะได้อ่าถ้าเราให้ก่อนปุ๊บเนี่ยอ่า จะมาเองใช่ไหมเลขหกออกมาเป็นแถวเลย
อืม
เรามาสังเกตไหมอ่าที่เขาถามเรื่องความรักเนี่ยเลขที่อยู่เนี่ย
ของครูมาแล้วคะนักเรียนมา
ช่วง ปีช่วงเดือนช่วงวันเวลาตรงนั้นมันจะวนมาอยู่ในนี้เลขตัวเลขมันไม่ไปไหนอ่าคือว่าสรุปแล้วถ้าดูมาบั้นปลายเราถามเรื่องความรักอ๋อนั่นหนีไม่พ้นเรารักเนี่ยมีต้องต้องเปย์ต้องเสียสละต้องให้ต้องยอมรับต้องอะไรหมดเลย
เบ
ต้องเปย์
เบได้
เอาปัญหามาแล้วไม่รู้จะเปย์เงินก็ไม่มีเปย์
ทำไมอะ มา
เงินก็ไม่มีเปย์จะเปย์
อาจารย์ อาจารย์ไปต้มสมุนไพรก่อนนะครับ
ได้ได้ได้
มา
อ่ะแล้วก็เปิดมาข้างหลังปืดแปะเห็นไหมเงินก็ไม่มีให้จะเปย์ยังไงเห็นไหม ตึ๊บอ่าไม่รู้จะตัดสินใจฝ่ายตรงข้ามก็เงินก็ไม่มีเราจะมาเริ่มต้นกันตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะต้องมีเงินสักอ่าอย่างกับอาตมาเห็นคลิปมงเนี่ยนะจะแต่งกับสาวมงก็หมูสองตัว
สี่หมื่น
เงินสี่หมื่นนะอันนี้นะมาแต่งได้นะตอนนี้สาวมงมงเนี่ยบางทีอาตมาอยากจะโทรไปจีบจีบซะหน่อยนะ
แม่นแม่ เออ อันนี้ลูกสาวมาอยู่คนโต
แล้วก็ เป็นคนมงเนี่ยเป็นมงเนี่ยมันจะมีใช่ไหมมันมีใจมีอะไรอยากจะตัดสินใจอยากจะไงถ้ามีเงินเนี่ยได้เลยจะแต่งไปอยู่แล้วคนมงนะขยันแน่เลยนะ
แม่ ลูกสาวมาอยู่ ที่มาแม่ แล้วแต่อยากให้แม่เนี่ย เออเงินสี่หมื่นหมูหมูสองตัวเนี่ย
เห็นไหม ถ้าดูเคสิบสามเนี่ยเขาไม่มีใจที่จะแต่งงานเห็นไหมเลขเก้าออกมาแล้ว บางครั้งเนี่ยอาจจะมีแอบชอบแอบรักคนใดคนหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีการกระทำอ่ะเหมือนกับอ่าอ่าอะไรนะอ่าใครนะสมปองไปชอบผมปนัดดามีแต่แอบชอบแอบเนี่ยโอ้อยากจะได้อยากได้ที่ไหนได้มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเป็นพระเนี่ยไปชอบโยมมีแต่ความคิดมีแต่คิดอย่างเดียวแต่ไม่มีการกระทำไม่ลงมือเป็นไปไม่ได้นะบางทีเนี่ยอันนี้เขาก็มีเจอคนนั้นก็ชอบเจอคนนี้ก็ชอบแต่บางทีมันเป็นแค่ความคิดเฉยๆสุดท้ายเห็นไหมมาแล้วอ่า ถ้าเราอยากจะมีรักมีอะไรเราก็ต้องรีบวางแผนต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยเริ่มตอนนี้เอาไปหาคนสักคนหนึ่งต้องกระโจมใส่เลยกระโดดใส่เลย
มาละละ
กระโดดใส่ห้องเขาเลยกระโดดใส่เลยตะคุบเลยแบบนั้นแบบว่าเป็นจากกัวเลยเลยนะกระโดดใส่เลยเพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดคิดอ่ะเมียแต่แอบแอบชอบแต่เขาไม่รู้สึกคนมาชอบเราเราก็ไม่รู้สึกตบมือข้างเดียวไม่ดัง
กระโดด ล็อกคอ
เห็นไหม เลขหกเพียบเลยอ่ะสังเกตนะเมื่อเรามีใจมีอะไรปุ๊บเราก็ต้องยอมละยอมรับละมันต้องไม่ยากแต่ไปตั้งความหวังไว้ใหม่เลขสิบสาม ก็เหมือนกันบางทีโอ้ยไม่เอาดีกว่า ความรักเหนื่อยมากๆต้องเสียสละต้องให้หมดเลยตัวเราก็ไม่ไหวละสุดท้าย
ใช่พอแล้ว คนเดียวเหอะ
สุดท้ายก็วัวแรงน้ำอยู่คนเดียว
บัวแรงน้ำ
อะไร
บัวแรงน้ำไหมคะ
บัวแล้งน้ำอ่ะ
อ่าแรงไหมคะ
อืม
ตอนนี้บัว
สุดท้ายก็ปฏิบัติธรรม
สุนัขตัวแล้วอ่ะ
เพราะว่าเนี่ยการที่เราเป็น
ใจ ปฏิบัติธรรม
เอ่อเรามามีรูปแบบเป็นแค่ผู้ชายเนี่ยเนี่ยมันมันถูกลงโทษจากการกระทำจากชาติภพที่แล้วที่เรา ไปประพฤติผิดในข้อกาเม ดังนั้นเนี่ยเขาก็ลงทุนให้ลงโทษเราแต่ในการลงโทษเราเนี่ยก็ดีแล้วว่าเราไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมีลูกไม่มีเต้าให้เราอยู่กับธรรมให้แก้ตัวเพื่อที่จะได้บรรลุถ้าหากว่าไม่บรรลุมรรคผลก็จะได้เกิดใหม่จะได้เกิดสมสมบูรณ์แค่นี้เนาะอย่าไป
โอ้น้ำเหรอ
จบ
หาหาหัวใส่เหาเลย
โอเคโอเค อ่ะแปดแปดคืออะไรคะ
เลขแปด ความรักความรักสรุปแล้วคืออะไร
แปดคืออะไร
รัก
คืออะไร
รักธรรมะรักในการปฏิบัติรักผู้
แปด
ความรักนี่
อื่น ผู้อื่นย่อมรัก
แปด
ถ้ามาดูแล้วของเขาเนี่ยเขา
เราแหละ
อ้าวพบความสำเร็จเหรอ
ต้องการอะไรนั้นเลขแปดความรักเขาว่า
พบความสำเร็จ
ถ้ามีเงินเนี่ยเขายกหัวใจถวายวัดเลย
ถ้าเงินหมดก็ไม่ไม่เอา
แต่ถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องไปหา
แปด
จบแล้ว
เหนื่อย
ใช่ไหม
เหนื่อย
ฮะ
ตอนนี้ความรักยุคนี้นะพูด
สุดท้าย
ต้องมีตังค์
ตรงๆเลย ไม่มีเงินเนี่ยความรักหายหมดเลยถ้ามีเงินเมื่อไหร่ความรักมาเต็มเลยเราจะเอากี่คนถ้าเรามีเงินเราเราปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจความลงความรักเราหาเงินให้เยอะๆเนื้อไอ้หนูไอ้หนอไอ้แหนไอ้เหนืออะไรมันบินมาตามมาถึงมันมาเอง
แม่นแม่น แม่น ถึง ถึงเวลามันมาเองเนาะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
มันนั่นนี่เลยแต่ไม่มีเงินปุ๊บอย่าไปหวังเลยไม่มีใครมาเราเราจะไปเอาแอบข้างโอ้โหตัวนี้ไอ้ผู้ชายใช้
ล่ามันจะ
อืม
ไม่ได้สักคนนะขี้โกงขี้เกียจไม่มีงานทำตกงานอะไรโอ้ยิ่งไม่ได้
อืม
ถ้าแผนถ้าบทสรุปแล้วคือว่าเพราะนั้นเลขแปดคืออะไรนะ ต้องใช้ปัญญาอ่าต้องใช้ปัญญาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมีเงินเราต้องมีเงินเราต้องทำเงินถึงจะอ่าจะโอเคอันนี้
วัน
อ่าโอเคเดี๋ยวขอการงาน
หนึ่งวันละ
ฮะ
การงานของใครเมื่อกี้ที่อยากได้
จะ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 จบไหมจบไหมจบไหม
จบแล้วจบแล้ว
จบยัง
จบแล้ว
มัน
อ่ะจบอ่ะ
ไม่ไม่สมมติว่าเขายังไม่จบเขายังคาใจอยู่
อ่ะเขายังไม่จบอ่ะค่ะ
อ่า
เออเออ
ค่ะต่อ
หาเรื่อง
อ่า
ค่ะต่อ
อะไรไม่ใช่ของ
คาใจเขาตัดขึ้น
อ่ะต่อต่อ
เขาเอา
อีกหน่อยหนึ่ง ตัดขึ้นอีกหน่อยหงายขึ้นมาสิ
ตัดครึ่งตัดครึ่ง
โอ้ยคาใจไหมใคร
อ๋อ
โอ้ยจบ
อ่าจบละเขาว่าจบละ
จบ
จบ
เออ
ไม่ได้แล้ว
จบ
ไม่ได้แล้วจบ
เอาอาจารย์อาจารย์พูดให้ฟังเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากไพ่ออกอย่าง
โจ๊กแล้วไม่ได้เลย
มันไม่ใช่ของ
นี้เนี่ย
แล้ว
เรา
เขานี่
เริ่มเปิดอีกสี่ใบไหมเจ้าค่ะ
เราเอาเรื่องของธรรมะ
ได้
ยังเปิดได้เปิด
มาลง
เปิดใหม่เปิดใหม่
ได้มันมัน
แล้วหนูก็ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในธรรมย่อมเคยประสบแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ เออเขาคงอธิษฐานมาไม่อยากมี
คนเราเนี่ย
อยากมาทำ
สี่ห้าแล้ว
ที่ได้มีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ได้บุญชั้นหนึ่ง
เอ็ด
เออ
แล้ว แล้วเกิด
เด็ดเดียวเลย
เด็ด
จาก
เหรอคะ
เดียวเลย
ชาติที่แล้วเรา
คืออะไร
อืม
เอง
คะ
อืม
ใจ
ประพฤติ
เอ็ด
ละเมิดในกฎที่ที่เรียกว่า
ใจเขาแข็งดี
ไอ้นั่นดอกจิกอ่ะ
ผิดศีลกาเม
อยู่คนเดียวใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดชาตินี้เนี่ย
อืม
อยู่คนเดียว
ก็ถึงบอกไง
เราก็จะต้อง
แม่ถึงบอกไงว่าเขาอธิษฐานมากำเนิดสร้างบารมีของเขา
เอ่อมีโอกาสมาแก้ตัวโดยที่ความดีที่มีอยู่เนี่ยหนูเนี่ยเราเข้ามาเข้าใจธรรม
เออ แค่นั้น เนาะ
ของเขาของเขาหนึ่งเดียวเด็ดเดียวเป็นหนึ่ง
ปฏิบัติธรรม และจากตัวเลขที่ไพ่ออกมาเนี่ย
จบอะไร
หนูก็มีความ เสียสละเพื่อสังคมไม่น้อยต่อเนื่องมา
การเป็นตัวเด็ดเดียวหนึ่งเดียวเดียว
ความรักจะเกิดขึ้น เรา
เอง
รักแบบไม่หวังตอบแทนรัก
เด่นเดียวเดียว ก็คือเขาใจเขาเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วเขาไม่ต้องการ
สัตว์รักผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากได้มีโอกาสช่วยเหลือเขาความรักนี้จะตอบสนองกลับมาด้วยความอิ่มเอมใจอิ่มเอิบใจรักแบบให้ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย
เนาะ กูยังไงเขาก็ไม่เอา ไม่เอายังไงก็ไม่เอา
ยังยังรักศรัทธาในความดีอย่างนี้ก็เห็นอาจารย์ถนอมเนี่ย ทำตัวเป็นเอเป็นโพธิสัตว์เราศรัทธาเรารักเราเคารพอย่างนี้ก็ถือว่ารักแต่ไม่ใช่รักแบบ จำเป็นต้องแบบชู้สาวรักแบบ
รักแบบบริสุทธิ์อ่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีขอบเขต อย่างนี้จะมีความสุขกันนะจ๊ะ
โอเค อ่ะมาแผ่นสุดท้ายแล้ว
โอเค แผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้าย
สมมติว่าโอเคเราดูอดีตจบไปแล้ว อนาอดีตจบไปแล้วดูปัจจุบันก็จบไปแล้ว
เหลือสี่
เขายังคลุมเครือเลยตัดสินใจไม่ได้อาจารย์ จะเอายังไงเนี่ยยังปัญญายังไม่เกิดยังไม่เคลียร์เลยแล้วก็ให้ตัดครึ่งตัดครึ่งนี่ไม่ใช่ว่าดูแลนะคนนึงหรือว่าอ่าพวกเฉินแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงต่อเนี่ยยังไม่เข้าใจไม่เคลียร์เราก็ให้ตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งหงายมาได้สองใบหงายมาได้เลขหกแล้วก็เปิดหกใบหงายมาได้อะไรนะอ่าสามใบแล้วก็เปิดสามใบอ่าสมมติเราหงายมาเจอเจอเจ้าเกยที่จริงมันก็จบตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเออมันก็อยากรู้เอ้ยยังเป็นปัญหาแต่ว่ามาดูเนี่ยในนี้ปัญหาเขาออกมากี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวจนใบสุดท้ายถ้ามาสรุปว่าความรักเนี่ยมันเป็นปัญหาของเขามาแต่เนิ่นนานยาวนานหนึ่งเห็นไหมมาเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่อยากจะรับผิดชอบ
ไม่อยากอะไร
อ่าเห็นไหมไม่อยากจะเสียสละเนี่ยสองสี่หกไหมเสร็จแล้วนะเจ็ดเนี่ยคือความรักเร็วมาเร็วไปไวแล้วความรักของเขาเนี่ยต้องมันเป็นต้องมีเข้าถึงสัจธรรมต้องเข้าใจต้องอะไรเดี๋ยวต้องสงสัยระแวงหรือว่าอะไรสุดท้ายเนี่ยเอาภาพภาพอ่าเนี่ยแผ่นเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่ตัวใครอยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจเราจะอยู่คนเดียวจะอยู่โดดเดี่ยวจะไปวัดบวชชีหรือว่าจะอะไรอยู่ที่ใคร ข้างบนตัดสินใจได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หลวงพ่อช่วยอันนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
ตัดสินใจไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
สุดท้ายอยู่ที่ตัวเรา
เราจะตัดสินใจเอง
เราเริ่มเห็นหรือยังไพ่ออกมาอย่างตอนนี้เริ่มเข้าใจเหมือนกันเรียนรหัสชีวิตจบไปแล้วสุดท้าย ดีที่ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ตัวทำตัว เนี่ยสรุปความหมายคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัญหาเนี่ย เขามาเปิดกระจ่างปุ๊บอ๋อ กูเองเขามีกูเนี่ยเขามีตัวกูนั่งอยู่ตรงนี้ มันเลยทุกข์ทุกอย่างมันปัญหาเกิดที่ตัวเราหมด นี่แหละสรุปแล้วพระพุทธเจ้าเห็นไหมพระเจ้าบอกว่าสวากขาโตภควโต สันทิฏฐิโกอาการปัจจตังรู้ได้เฉพาะตัว ทุกสิ่งอย่างไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเลยพระเจ้าไปเรียนกับไม่รู้กี่สิบศาสตร์กี่อะไรไม่บรรลุธรรมสุดท้ายต้องมาบรรลุเองอันศาสตร์พวกนี้เหมือนกันไม่ว่าเราถามอะไรนะสุดท้ายมันจะออกมาแบบนี้ มันเคลียร์ไม่ได้หรอกทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันอยู่ที่คนที่ว่าทำไมสาเหตุที่ว่าปัญหาอะไรนะเกิดที่ไหนให้ดับที่นั่นตัวนี้นะ อ่ะต่อไปขอการงานดีกว่านะเพราะว่าการงานนี่
เกิดที่เราก็ดับที่เรา
อ่า
เอาละเอาไปใช้จริงแล้ว
แต่รู้แล้วนี่รู้รู้แล้วตัดสินใจแล้ว
ย้ายที่
พอเขาจะรัก
ย้าย
รัก
ใช่นี่ของการงานไม่ต้องย้ายเขาจะต้องนั่งตรงกับพระอาจารย์
ทั่วไป รักรัก รักบริสุทธิ์
เอา
อ่านั่ง ผู้ถามผู้ถาม
อืม
ไม่ต้องย้ายนั่งนั้น ตรงนี้เป็นโต๊ะผู้ถาม
อย่าลืม อย่าลืมเอาไปใช้จริงเลยโยมยาย
เอาก็ไม่รู้นี่
เอาไปใช้จริงๆด้วยนะเนี่ย
ไม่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 ส่วนมาก <coughs> ส่วนมากคนบางทีนะเราเวลาเราเป็นอันเนี้ยคนอื่นนั่งดูไพ่เนี่ยปัญหาของเรากับเขาเนี่ยสมมติว่าเราความรัก
ใกล้เคียงกัน
ก็มีปัญหาเหมือนกันเขาความรักก็มีเอ๊ะทำไมปัญหาความรักเขากับเราทำไมเหมือนกันนี่เอ๊ะทำไมคล้ายๆมันไม่ต่างกันหรอกเพราะคนเราที่นั่งอยู่เนี่ย
นึกนึกด้วยกันนะ
ทุกคนเนี่ยมันเป็นปุถุชนหมด
ถามไว้ค่ะ
นะ มันเป็นปุถุชนหมดมันไม่ต่างกันหมดอะไม่ว่าเรื่องความรักการงานสุขภาพมันเหมือนกันหมดสุดท้ายเหมือนกันคำตอบออกมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมด
ความ แบก เป็นที่พึ่งแห่งตน
นะ นะนี่แต่มายังไม่สรุปเดี๋ยวขอดูหลายๆมุม
อย่าง อย่าให้หมด
แล้วเราจะเห็นว่าอ๋อทำไมมันออกมาอย่างนี้ไพ่มันตั้งกี่ใบอ่ะอันนี้มันชุดหนึ่งมันกี่ใบ ฮะ
โอ้เจ็ดสิบกว่าใบอ่ะ
อ่าเจ็ดสิบกว่าใบเนี่ยถ้ามันในเนี้ยมันมีเป็น
อ่าเจ็ดสิบกว่าใบอ่ะ
ที่สำนักนั่นน่ะ
ร้อยกว่าใบใช่ไหมเออเกือบสองร้อยใบแล้วเลยเอ๊ะทำไมมันเรามาจับได้เลขหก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 เนี่ยไหมทำไมเลขหกมันอยู่กับเราตลอดเลยมาใบทะเบียนรถอ่ะเมื่อกี้ใบเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถอะไรเนี่ยไปหมดหรือยัง
อ่า อืม นี่แสดงว่านี่สอง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมอ่า
โอ้มันมีห้าสิบสองใบ
อ่าสับสับสักหน่อย
กับหนึ่งมีห้าสิบสองอันนี้สองกับกันหรอ
สามกับกับ
โอ้สามกับโอ้ร้อยปลาย
สาม
ห้าสิบ
เป็นไข่กิน
ร้อยห้าสิบ
ร้อยหกใบ
โอ้
อืมทำเคยเล่นไง
ร้อยห้าสิบหกใบ
ร้อยหกใบแล้วก็ตัวนั้นอีกสี่
ครอบครัวมันชอบ
เออตัวโจ๊ก
หกตัว
จับเลย
อีกหกตัว
โจ๊กอีกหกตัว
จับว่าตัวไหนเป็น โอ้ตอนเด็กๆ
อ่าจะพูดให้
แค่เอาไปบืนดูบนปองตีเลยเนี่ย
ห้าสิบ ร้อยหกสิบปลาย
อ่ะในนี้มุมกลางงานนะมุมกลางงานอันนี้ดับหรือยังเนี่ยดับแล้วมั้ง อ่า ไว้ไม่ตรง